สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิง เอ่อทอผ้าไหมเนาะค่ะ ของป้านางคือเก่าเนาะค่ะ ของป้านางคือเก่าค่ะ ทอผ้าไหม อันนี้ เราก็ทอไปได้แล้ว ผืนหนึ่งแล้วล่ะแล้วว่ามาเบิง
ได้สองแล้วพุ่นแล้ว
อันการทอผ้าไหมซะก่อนเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ทอแล้วไปแล้วได้จักผืนแล้วป้าที่หันไว้พันไว้
สองสอง
พันไว้ได้สองผืนเป็นลายอีหยังหนอ
เป็นไล่ขอสอยไผ่แล้วก็เป็นไล่ขอวันวลี
โอ้อันนี้ที่เฮ็ดอยู่นี่
อันนี้สอยดอกหมาก
ส้อยดอกหมากนะคะ นี่ค่ะส้อยดอกหมากเด้อค่ะ
จ้า
อืมค่ะส้อยดอกหมากงามงามพี่น้อง งามอีหลีเด้บ่นเว้าเล่น งามอีหลีเด้ค่ะนี่ บ่นเว้าเล่นเด้ <laughs> นี่
<laughs>
อันเพิ่นเอิ้นสีหยังนี่ป้านาง
เม็ดมะขามแดง
อันนี้มะขามแดงเนาะค่ะนี่ ไว้ตอน ตอนเราตัดเนาะสิพามาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง สิพามาเบิ่งค่ะ นี่ก็เป็นเครือเครือเส้นยืนเนาะค่ะ ค่ะ
อันนี้ว่าสิเฮ็ดอีหยังกันเจ้าก็สิเฮ็ดเกี้ยอีหยังมันบ่มีผู้สั่งหลายก็ได้
สีเม็ดมะขามแดง ค่ะ ค่ะ เขี้ยเส้นยืน
อันนั้นก็แม่
อัน
แม่ว่าปีมาเอากับบ่รุดให้เพิ่นดอกก็ขายตรงละสองพันสองพัน
อืม
อัน อันนั้นว่าขายให้วัดซื่อๆชุดก็สามพันห้า แต่ว่ามีไงเจ้าเพิ่นขายหมดสี่พันเนาะ แต่นั่งบ่ขายสามพันห้า มือตะกี้ได้มือละตรงเลย ตำตัวมือสอง
<laughs> ก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะก็ว่าสิได้มาตำเนาะ
ได้สองมือสามมือจังค่อยได้ตรงหนึ่ง
อันนี้เพิ่นเอิ้นไม้อิหยังน้อนี่สองอันนี่ใส่ไว้
ไม่ไม่ควย
ไม้ข่วยเพิ่นใส่ไว้เพื่อเพื่อว่าเป็นอิหยังน้อ
เป็นบ่ให้ยุงกัน
บ่ให้ยุ่งเพิ่นใส่ไว้เพื่อบ่ให้ยุ่งกันเนาะค่ะ นี่จะเป็นลาย อิหยังขัดกันไว้อิหยังเพิ่นที่เพิ่น
อืมตัดกัน
เวลาเพิ่นค้นแหมเพิ่นค้นเครือแหมมันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้เนาะค่ะ
จ้าเฮ็ดแบบนั้นมันจังบ่ยุ่งกัน
ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้ อันนี้เพิ่นเอิ้นไม้ข่วยข่วยหูกเนาะค่ะ ภาษา อีสานภาษาบ้านนอกเนาะค่ะเอิ้นไม้ข่วย <laughs> ข่วยหูก
โอ้ยเดี๋ยวสิได้แต่ละอันเนาะ
เที่ว่าสิได้แต่ละผืนยากยากเด้พี่น้อง อันสิว่าซื้อแพงก็บ่แม่นเดะอย่าว่าเด้อค่ะ
ไหมกะแพ
<laughs> ไหมก็แพงแต่ว่าสิเฮ็ดได้อีกบัดนี้
ง ไหมกะโลละสองพันสองพุ่นเท่านี้
ซื้อไหมนี่อือ
โลหนึ่งก็ได้แค่ สามผืน
โลหนึ่งก็ได้สามผืนเลาว่าเนาะซื้อมาโลหนึ่งก็ได้สามผืน ราคาโลละ
สองพันสอง
สองพันสอง
ได้แค่สามผืนบัดนี้
จ้ะ ได้แค่สามผืน
ค่าน้ำย้อมน้ำหยังอีก
แล้วก็ ซื้อสีซื้อ ไอ้น้ำย้อมเนาะค่ะมาย้อมอีกค่ะก็เบิดบ่น้อยค่ะ ก็เฮ็ด ก็งามเทิงคนก็เฮ็ดงามพร้อม ค่ะ ไหมเส้นงามหรือว่าเฮ็ดดีจั่งซี้มันก็ออกมานี่ก็งามเนาะค่ะออกมาก็ ลายงามงามค่ะ สีเม็ดมะขาม
ต้องการขันต้องการสีก็สร้างได้บอกเพิ่นแน่
เออเออก็บอก บอกบอกเลย
ต้องการสีต้องการลายพร้อม
เออบอกเลย
สร้างได้
บอกเลย ต้องการสีสีใดหรือว่าลายใด เอ่อเพิ่นก็พร้อมสิเฮ็ดให้ได้เนาะค่ะ เพิ่นพร้อมสิเฮ็ดให้ได้ ค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะ หรือว่าอยากสั่งอยากจองว่าซั้นก็หรือว่าอยากมาเบิ่งก่อนซะเกินว่าจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังค่ะเบิ่งได้แล้วบ่ค่ะสั่งได้เนาะค่ะ ค่ะราคาก็เว้า เอ่อติดต่อหรือว่าต่อรองกันได้เนาะค่ะ เป็นผ้าไหมทอแบบ บ้านบ้านนี่ล่ะค่ะ ไหมบ้าน
ท่อมือนี่ล่ะ
ของเรานี่ล่ะค่ะ ทอมือทอแบบบ้านบ้านของบ้านเรานี่ล่ะบ้าน
ท่อเห็นนี่
นอกเรานี่ล่ะค่ะ จั่งที่เห็นนี่ล่ะค่ะ <laughs> คนเฮ็ดเป็นเนาะค่ะคนเฮ็ดเป็นเฮ็ดง่ายเนาะค่ะก็เพิ่นก็ว่าต่ำมันก็ต่ำบ่ยากเนาะค่ะ ก็คนค่อยเฮ็ดพอดีพอดีเส้นไหมบ่ยืดบ่ยานแล้วเนาะค่ะเส้นพอดีเฮ็ดไป ก็ต่ำเอาต่ำเอาเนาะเลาว่าเนาะ แต่ว่าคนเฮ็ดบ่เป็นก็ยากยากเด้อพี่น้อง
ยากอีหลี
ยากอีหลีเดะคนเฮ็ดบ่เป็นนี่
จะว่าได้หยิบจะว่าได้มุมแล้ว
อือ ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นนี่เอาเข้าไปนี่หยิบเข้ามาเออจักเป็นอิหยังเดะ อันนี้เพิ่นบ่ได้หยิบบ่ได้หยัง สอดเข้ามาแล้วเพิ่นก็ต่ำเอาต่ำเอาเนาะค่ะ เนี่ย
มีอันเจ็ดเหลียงแม่มาใส่สีนี่งามอีหลีล่ะอันหันเข้าไปแล้วเนาะ
<laughs> เลาก็ว่าเฮ็ดเข้าไปแล้วเนาะสี ไอ้นี่ล่ะเอามาใส่สีเส้นยืนนี่เนาะเป็นมีเกล็ดเหลืองเนาะเกล็ดเหลืองเฮ็ดเข้าไปแล้วล่ะงามงามเลาว่าเนาะอยากเห็นแต่ว่ามันเอาออกบ่อยากเอาออกอีกดอกค่ะเดี๋ยวไว้ตอนตัดสิพามาเบิ่ง พี่น้อง
รุ่นอยู่ว่าสิเฮ็ดสีหยังว่าซั่นเนาะ
ค่ะคลิปนี้จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะโอกาสหน้าสิพามาเบิ่งใหม่เนาะค่ะตอน ตัดออกแล้วเนาะค่ะทอแล้วเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า